สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่าง ภาพเธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่าง ได้ยินเพลงนี้ทีไรมันเศร้าใจเจ็บจี๊ดไปถึงข้างในทุกที เชื่อว่าเพลงเศร้าเคล้าน้ำตาแบบนี้นี่แหละ ที่ตอกย้ำให้สาวโสดที่อยู่ในโหมดเพิ่งเลิกรา ไปต่อแทบไม่เป็น ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 สาเหตุที่คุณยังลืมแฟนเก่าไม่ได้นำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะอะไรกันแน่ หายใจเข้าลึกๆ ทำใจให้สตรอง แล้วตามไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่ 1 ไม่ยอมรับความจริง สาเหตุหลักๆที่ทำให้คุณสาวๆหลายคนยังลืมแฟนเก่าไม่ได้สักที ก็เป็นเพราะว่าไม่ยอมรับความจริงว่าเรื่องของคุณกับเขาน่ะมันจบลงไปแล้วยังไงล่ะครับ เข้าใจนะครับว่าคนเรากว่าจะคบกันได้ต้องผ่านอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกัน แถมแต่ละวันที่ได้ใช้เวลาอยู่กับเขาคนนั้นก็ทำให้มีความสุขแบบสุดๆก็จริง แต่อย่าลืมสิครับว่าทั้งคุณและเขาน่ะเลิกกันแล้วได้เวลาทำใจยอมรับปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความเศร้าได้ แต่ก็อย่านานเกินไป แล้วเดินหน้าเริ่มต้นวันใหม่ด้วยตัวของตัวเองได้แล้วครับ ข้อที่ 2 ยังคงตามง้อขอคืนดีไม่เลิก เคยได้ยินกันใช่ไหมครับว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลก แต่ขอพูดชัดๆตรงนี้เลยว่าประโยคนี้น่ะมันใช้ไม่ได้จริงๆกับความรักที่จบลงไปแล้วหรอกนะครับ คุณสาวๆหลายคนหลังเลิกรากับแฟนไป ก็ยังไม่สามารถหักห้ามใจไม่ให้ตามง้อขอคืนดี ให้เขากลับมาได้แน่ๆเลยใช่ไหมล่ะครับ การที่คุณตามไปง้อโทรจิกหรือส่งข้อความรัวๆไปหาแฟนเก่าเนี่ยนอกจากจะทำให้เขารู้สึกรำคาญแล้ว คนอื่นจะมองเห็นคุณค่าในตัวคุณลดลงไปอีกด้วย พูดเลยนะครับว่างานนี้มีแต่เสียกับเสียอย่างเดียวครับ ข้อที่ 3 ติดลูปสภาพแวดล้อมเดิมๆที่คบกัน คุณสาวๆที่เพิ่งเลิกรากับแฟนหนุ่มมาแบบสดๆร้อนๆก็มักจะฟูมฝ่ายว่ามองไปทางไหนก็เห็นแต่เขาเต็มไปหมดไปกินข้าวก็จำได้ว่าเขาเคยพามาเดินผ่านโรงหนังก็คิดถึงตอนที่ได้มานั่งดูด้วยกันแต่นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณพาตัวเองเข้าไปอยู่กับอะไรเดิมๆแบบตอนที่คบกันอยู่หรือเปล่าบางทีการที่คิดถึงเขาคนนั้นอยู่ไม่ขาดอาจเป็นเพราะว่าคุณสาวๆมัวแต่ติดลูปอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆสถานที่เดิมๆกลุ่มเพื่อนเดิมๆก็เป็นได้แบบนี้สิ่งต่างๆรอบตัวจึงทำให้คุณนึกถึงแต่แฟนเก่ายังไงล่ะครับเพราะฉะนั้นได้เวลาพาตัวเองไปรักษาหัวใจ ให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ด้วยการเดินทางไปในที่ใหม่ๆ ทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ บางทีสิ่งใหม่ๆเหล่านี้อาจช่วยให้ลืมเรื่องของเขาคนนั้นไปบ้างก็ได้นะครับ ข้อที่ 4 คุณให้ความสำคัญกับเขามากกว่าตัวเอง ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ตอนรักกันใหม่ๆ อะไรอะไรก็ดีเลิศไปหมด จริงไหมล่ะครับ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้คุณสาวๆหลายคนยังลืมคนรักเก่าไม่ได้สักที อาจเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบลงไป คุณให้ความสำคัญกับอีกฝ่ายมากกว่าตัวเอง ยังไงล่ะครับ ลองนึกดูสิครับว่าตอนที่ยังคบกัน คุณเป็นฝ่ายยอมให้เขาคิดหรือตัดสินใจทุกอย่างในชีวิต แบบนี้พอต้องเลิกรากันไป เลยไม่น่าแปลกใจที่คุณเป็นฝ่ายเคว้งคว้างเหมือนคนไร้ที่พึ่ง แต่เชื่อเถอะครับว่าชีวิตยังต้องก้าวเดินต่อไปอีกยาวไกล จะมัวมานั่งร้องไห้เสียใจไปตลอดไม่ได้หรอกครับ คิดซะว่านี่เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่คุณจะได้พึ่งพาตัวเอง แล้วมองเห็นว่าจริงๆแล้ว ตัวเองน่ะสตรองมากแค่ไหนครับ ข้อที่ 5 เอาคนเก่ามาเปรียบเทียบกับคนใหม่เสมอ ขอทีเถอะครับ คุณสาวๆ ที่มีนิสัยชอบเอาคนเก่ามาเปรียบเทียบกับคนใหม่อยู่เสมอ พูดเลยว่าทำแบบนี้น่ะ มันไม่แฟร์กับทั้งตัวเอง แฟนเก่าและคนคุยใหม่เลยครับ สิ่งสำคัญการทำแบบนี้น่ะ ยังเป็นสาเหตุตัวดีที่ทำให้คุณสาวๆ ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้อีกด้วย เพราะว่าการที่คุณสาวๆ คิดจะเปรียบเทียบแฟนเก่ากับแฟนใหม่ นั่นก็หมายความว่าคุณจะต้องนึกย้อนกลับไปว่า แฟนคนเก่าเขามีข้อดีหรือข้อเสียอะไรบ้าง แบบนี้ก็จะยิ่งเป็นการตอกย้ำซ้ำๆให้คิดถึงคนเก่านั้นมากกว่าเดิมซะอีก ฉะนั้นหากอยากจะตัดใจจากแฟนเก่าก็ควรจะมีความจริงใจแล้วเริ่มความสัมพันธ์กับคนใหม่ โดยไม่เอาประสบการณ์ความรักครั้งก่อนมาเกี่ยวข้องด้วยจะดีกว่าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 สาเหตุที่คุณยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา จริงๆ แล้วสิ่งที่ทำให้คุณสาวๆ ยังตัดใจไม่ลง ไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาคนนั้นดีเลิศกว่าใคร หรือคุณสาวๆ เป็นฝ่ายอ่อนแอเกินไป ที่จะเดินออกมาหรอกนะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังไม่ยอมรับความเป็นจริงต่างหากล่ะครับ อาการอกหักอาจจะทำให้เจ็บนานก็จริง แต่เวลาจะช่วยเยียวยาให้คุณรู้สึกแข็งแรงขึ้นเองครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ